ตัวชี้วัด ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน พบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้ครูต่ายจะนำเรื่องของชนิดของประโยคมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ สำหรับในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เรามารู้จักกับประโยคชนิดต่างๆกันดีกว่าครับ น้องๆครับ ในชีวิตประจำวันของเราต้องสื่อสารกับผู้อื่นมากมาย ดังนั้นประโยคที่ใช้ในการสื่อสารจะต้องมีความสมบูรณ์ เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเราควรทราบพื้นฐานของการใช้ประโยคอย่างถูกต้องนะครับน้องๆ เริ่มจากการเรียนรู้เรื่องประโยคและการสร้างประโยค ประโยคคือการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์ น้องๆรู้ไหมครับว่าประโยคที่สมบูรณ์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้พี่จะบอกให้ฟังนะครับ ว่าประโยคที่สมบูรณ์นั้นประกอบไปด้วย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เพียงเท่านี้น้องๆก็จะใช้ประโยคที่สมบูรณ์กันแล้วครับ ประโยคมีทั้งหมดหกชนิด คือ หนึ่ง ประโยคบอกเล่า สอง ประโยคปฏิเสธ สาม ประโยคคำถาม สี่ ประโยคคำสั่ง ห้า ประโยคแสดงความต้องการ หก ประโยคขอร้อง แต่วันนี้เราจะมาเรียนแค่สามชนิดคือ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่า คือ ประโยคที่บอกเหตุการณ์ เรื่องราว และความคิดเห็นโดยใจความของประโยคบอกให้ทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น สุนัขกำลังวิ่งเล่นกับเจ้าของ ฉันไปเที่ยวชายทะเล ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธ คือ ประโยคที่มีใจความไม่ต้อนรับ จะมีคำที่แสดงการปฏิเสธอยู่ในประโยคด้วย จะมีคำว่า ไม่ มิได้ หาไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ฉันไม่ใช่นักแสดง ฉันไม่ชอบกินขนม ฉันไม่ได้ทำจานแตก ประโยคคำถาม ประโยคคำถาม คือ ประโยคที่ซักถามเหตุการณ์ เรื่องราว ความคิดเห็น และความรู้สึก จะมีคำที่แสดงคำถามอยู่หน้าหรือหลังประโยค จะมีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม หรือไม่ เหตุใด เท่าใด อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น เธอทำงานอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่คุณพ่อจะมารับสักที อะไรอยู่ในลิ้นชัก เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ อย่าลืมกลับไปหัดแต่งประโยคกันด้วยนะครับ
เมื่อเด็กๆเข้าใจกันดีแล้วว่า ประโยคแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไรบ้าง อย่าลืมทำใบงานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ